ศิลปะตะวันตกยุคก่อนประวัติศาสตร์
ทัศนศิลป์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นผลงานทัศนศิลป์ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่จะมีการประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แบ่งออกเป็น ยุคหินเก่า อยู่ในช่วงระยะเวลา 10,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ยุคหินใหม่ อยู่ในช่วงระยะเวลา 10,000 ปีถึง 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช ทัศนศิลป์สมัยก่อนประวัติศาสตร์เริ่มต้นด้วยมนุษย์เผ่าโครมันยองที่รู้จักถ่ายทอดประสบการณ์แล้วนำมาเขียนบนผนังถ้ำที่ที่พักอาศัย ซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเรื่องราวและเนื้อหาสาระในงานทัศนศิลป์ที่มนุษย์ในยุคนี้ถ่ายทอดนั้นเป็นการแสดงออกถึงการดำเนินชีวิต การล่าสัตว์ ความเชื่อเกี่ยวกับความตาย ความอุดมสมบูรณ์ และความสำนึกบาป สำหรับทางด้านเครื่องมือหรืออาวุธที่ใช้นั้นก็รู้จักนำหินมากะเทาะสกัดเอาส่วนที่แข็งมาทำเป็นอาวุธ โดยมีความคมเพียงด้านเดียวคล้ายคลึงกับความคมของสิ่วในปัจจุบัน และจากการพิจารณาผลงานทัศนศิลป์ต่างๆแล้วสามารถประมวลผลในแต่ละงานได้ดังนี้
จิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงเป็นภาพวาดบนผนังถ้ำอัลตามิรา ในทางตอนเหนือของประเทศสเปน และถ้ำลาสโก ในทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ภาพเขียนดังกล่าวมีอายุอยู่ในราว 35,000 ปีล่วงมาแล้ว และมีลักษณะที่พอสรุปได้ว่า 1 เรื่องราวของภาพส่วนใหญ่เป็นภาพสัตว์การกำเนิดชีวิต ภาพคนมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อย 2 ลักษณะของภาพเขียนเป็นเส้นรอบนอกก่อนแล้วระบายสีลงในภาพ มักแสดงรูปแบบด้านข้างของสัตว์ให้เห็นอวัยวะต่างๆชัดเจน เช่น รูปวัวไบซัน 3 สีที่ใช้ได้จากธรรมชาติ ดินสีต่างๆ เช่น ดินดำ ดินแดง ดินเหลือง นำมาผสมน้ำ เลือดสัตว์หรือไขสัตว์ 4 เครื่องมือที่ใช้วาดเป็นหินหรือกระดูกของสัตว์ที่มีความแหลมระบายด้วยนิ้วมือหรือเปลือกไม้ทุบหรือขนนก
ประติมากรรมที่พบมักจะเป็นการแกะสลักหินเป็นรูปลอยตัว มีขนาดเล็ก มีทั้งภาพคนและภาพสัตว์ รูปแกะสลักหินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดพบในถ้ำที่ออสเตรเลีย เป็นรูปสตรีชื่อวีนัสแห่งวิลเลนดอร์ฟ ที่แสดงถึงความสำคัญของเพศหญิงและความอุดมสมบูรณ์
สถาปัตยกรรมในยุคสมัยนี้มีความโดดเด่นอยู่ที่อนุสาวรีย์หิน โดยมนุษย์ในสมัยนี้ได้นำแท่งหินขนาดใหญ่มาตั้งและจัดวางซ้อนกันพาดกัน ในลักษณะของการวางโครงสร้างแบบหยาบที่สุดที่แตกต่างกันออกไป เช่น ตั้งเป็นเสาเดียวโดดเรียกว่าเมนเฮอร์ โดยอนุสาวรีย์หินตั้งเดี่ยวนี้บางก้อนสูงถึง 64 ฟุต หรือประมาณตึก 6 ชั้น ในขณะที่บางลักษณะก็ตั้งเป็นแถวยาว เรียกว่า อะไลน์เมนต์ ซึ่งบางแห่งมีจำนวนหินตั้งแนวตรงเรียงรายแท่ง หรือยาว 2 ไมล์ อีกลักษณะหนึ่งก็ตั้งเป็นวงกลม และพบมากในประเทศอังกฤษ หินตั้งไปกว้างที่สุดมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 6 ไมล์ อย่างไรก็ตามมีข้อถกเถียงจากนักโบราณคดีถึงเหตุอนุสาวรีย์หินที่แตกต่างกันไป บ้างก็เรียกว่าเป็นการสร้างเพื่อบูชาเทพเจ้าให้เกิดความสมบูรณ์พูนผลในพืชพันธุ์ บ้างก็ว่าเป็นการสร้างเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคำนวณผลทางดาราศาสตร์ แต่ข้อที่น่าสนใจมากอีกข้อหนึ่ง ก็คือวิธีการสร้างอนุสาวรีย์หินขนาดมหึมาเหล่านี้